สุขสบายดีสบายดีเอฟซีทุการานเก้าเบิ่งนเจาสมทางสองปลาเมาสมบายดียามค่ำคืนตอนกลางค,คืนในการถักทายสบายดีเดอ้ออยู่ทุกหมองถุกบอนอยู่ต่างประเทศหรือว่าภายในประเทศลาวเฮาเพี่น้องฟังไทยก็ดีอยู่ทุกหมองทุกบอนอีกนี่กับาเบิง่งพาสมปลาเมาควรสักกู้ จะเตรียมไว้มืออื่นเนะาะครูเป็นของหวานาเป็นของหวานไว้ใส่ผ้าขาวเนาะลังจากที่ใส่ผ้าขาวเพียงพอแล้วก็ไว้ย่อแขกย่อคนย่อยพู้ทีน้องหนาเย้ำสาแหละอันนี้เป็นน้ำตาลตุ่มตาลไ้อันนี้ก็จะเป็นหมักสีต้มสุกแล้วเอาไว้มืออื่นอย่างผสมกัน อาน้ก็เป็นนาทีของอันเจน๊หนาดำ <laughs> นาทียังทอด <laughs> สบายดีจา้านาทีของเงนดำานทอดด <laughs> ทอด,ทอ,ดอันเห็ดซอยกันพี่น้องซอ,อยกันอันกวนสวนักคู่ปาเมาแล้วแลีวบันหม้อแหงเป็นเจอหนาดำทอดน้องไก่ ซอ,อยายดีจ้าซอยกันเห็ดกับผีลาต้มน้ำตาลปวดสุดหนึ่งเสาเขาเนี่ยเสาเขาซอยนาทีนาทีนาทียังเคยโตปวดเรียบนาท,นาทนนีปวดเรียบท,ท,ท,ทุกอย่างทุกอย่างเขาต้องช่วยนะ วัด nah, ีจ้าหน้าที่ของเธอขวดเรียบพี well really ่เต้าอยู่หลังกะทักได้เจ้าหมักตัวไดนมันเซเว่นเนาะอันอยู่หลางนะสีเห็ดยังบ้านมีแนวเห็ดอยู่บ่กำลังหลังน้องไก่หลังแลังกระชี โดยมานาแต่ก็สิเอามีดบั้งบังบังเล็กน่อยเนาะเสื่อทอดแล้วมันจป็สีสุกไวขอบุญขอบคุณทั้งเอื้อยจากฝั่งไทยเนะาะผู้ใหญ่ใจดีทั้งเอื้อยอยู่ฝั่งไทยเด้อซื้อนองกายทอดใส่ผ้าขาวแล้วก็เห็ดของหวานเนะาะใส่ผ้าขาวแล้วก็ให้พี่ๆน้องๆกินเด้อมืออื่นเนาะ กับมือนี่กะมันสองงวดเลยเนาะงวดแรกกะเอามาเห็ดแหละงวดสองอันบรรยากาศยมคำาคืนผู้เห็ดก็ตั้งตัวเห็ดได้พี่น้องเลยพันแนกเลนบ้าบุนพันแนกเล่นอยู่ลุมชุ่มห่าหนี่พันแนกเทวอยกเอาเอาซีลายลายกว่าหันก็ได้คือ กิง่งเนาะเนาะ,นะอันไฮมันชีอบอบแน่เล็กหน่อยคือเขาขายอันเดียีิมันกระไรเตริะใช่บูเบิร์ก็เก็บไปได้นเนาะแป้งเพราะอนาแฟนกเกล็ดเนานะข้นกะ็ะรลายเลยขนาดเปื้อนเลยอันเหม็นบูเปื่อนแห้งสิลายมีมีหม,มากให้ลูก มกให้ลูกก็หมักลังลายบุญแมน่แนแจ้งน้ำข้าเจ้านี่ได้ท่านบุมี่ข้าเจ้านี่ก็วหวยเงียบกิบแล้วก็พากันรับสอดแฉดอันนี้ไข่แน่เสียงข้าเจ้าปุ๊ก โอ้โต๊ะน่ะก็คือเอาโต๊ะอันกั้นบังไว้นี่เนาะบรรยากาศตอนกลางคืนเนาะก็คบงันกันคบงันตามประเพณีบ้านเฮานั่นแหละพี่น้องมาเป็นหมู่เป็นเพื่อนกันสอดแจ้งจุงปองพุ่นแหละ เบ่งบรรยากาศทางในพักกันนอนเรียนกันอยู่นอนเผากองบุญนอนเผากองบุญอันนี้ที่เผากองบุญเดิน ทีมเผากองบุญกันหลั่นกันในด้อของนะข้าเจ้าว่ะข้าเจ้าผู้อยู่ขั้วว่ะแมนข้าเจ้ากบบแมนไฟดอกเศร้าเข่าแมนบวเ็นได้ยินเสียงเคาะเสียงยังเราหมี่นจิลี่อยู่เราอ่ะ ปลาหลาเนาะหลายได้พี่น้องพุ่นเชิงๆก็เต็มพุ้นอย่านอนงะะไรเด้ออย่านอนงะนอนง้างไม่เด้อผู้ล้างคนกะห้ามงะแล้วก็ห้ามไง <laughs> อันตรายค่ะเจ้ดพวกเรีนไพ้เรีนมาให้โลกขึ้นมาปัจิตื่นหยบเด้่บิ้งปจจิจงจองพวกเผ่ากองบุญกับปัจิวาโออีเงอ้ยพวกื็เป็นยักษ์ั้นปัจจิวา นอนนอนผดนอนผดหนุ่งสินนะนอนผดหนุ่งสินใส่กันหนอกวัจุกตอยู่ต่อว่าหัวเราะ ເຮົາຍ້ອນກັນໄປນ້ຳພີ່ນ້ອງວ່າມມນມຍັງເຈຕກບອອີລ້ິຕົກເດຄືນອບໍຮ້ນນຮ້ນດນີ້ ออกลายเอาบรรยากาศทางในชมบรรยากาศทางในเวสบายดีจ้าเปิดกล้องน้ำกับบทท่านหาวแท้ บายดีจ้าคุณพี Three ่คุณน้องตื่นกี่โมงคะทำไมหัวยุ่งลุงลังอย่างนั้นที่สามครึ่งามครเทียนยังนั่งต้นน่ะก้าวเข่าเสร็จภาเข่าห้องได้ยังแม่ค่ะป้าป้าพี่ได้ป้าน่ะป้าน่ะเสร็จภาคเขานั่เป็นยังไงเสร็จปีภาคเขานั่งป้าอือโอ้ยได้แล้วค่ะ พิ <mile> ่งเอาพอดีมันเขากันกับอันน่ะปิ่งปิ่งปิ่งใส่าเขาน่าเห็นมันลายๆกับเขาน่ะอันมันมักให้พี่นะปิ่งใส่ผ้าเข้าเฮ้ยจะเก็บกระยาเห็นมันลายๆอย่างผ้าเขาน่ะเอาอย่างขืดอยู่โอ้ยปิ่งปลาจำเจียวกับแกงเห็ดมันละขาดแต่แลักกัไก่ทอดแม่มึงพงต้อกไม่แล้ม่ทาไปพางเข้าฝ่า เล่าเลยไปดอน่ะยังยังนีบอกน่บอกนี่นี่หลอดเ่สบายดีจ้า่างไวนะราไงไหเลยให้พี่มากปิ่งบ้านปิ้งันเห็นแล้วคมูนะแล้วตียินจานหนันะจะว่าแล้วพอเห็นหุ่งหนักโมมนะนะโอ้ยเือเดยพเห็นหุ่งบ้านมะเห็นไดไดีอันนี้จะแหงแหงไรแไรนเลียดไรแล้วมนีแดดีอันน Bao à, hẹn này ra sân cận, nhật mê đi Hoa kỳ phán, a hết a pink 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 a กระเทียมอึดกระถึกหนึกน้องไหนคะน้องไก่จ้าโอ้โหสวยมากเลยคนคนเห็ดก็งามคุณบอกขอมอเจขอจบคลิปไว้สำเด้อพอกันคลิปหนาพี่น้องสบายดีสบ,บายดีจ้าพอกันคลิปหนา